สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของรายการประชาสัมพันธ์จังหวัดสกลนครบอกกล่าวค่ะ ที่เห็นด้านหลังนี้นะคะ ก็คืออาสนวิหารอัครเทวดามีคาเอลค่ะ ซึ่งที่นี่จะใช้เป็นสถานที่ในการจัดเทศกาลแห่ดาวคริสต์มาสของที่บ้านท่าแร่ตำบลท่าแร่อำเภอเมืองสกลนครจังหวัดสกลนครค่ะ วันนี้เราจะมาติดตามบรรยากาศของการเตรียมความพร้อมในการจัดงาน และถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลนักท่องเที่ยวมาที่บ้านท่าแร่จะได้เห็นอะไรไปติดตามกันเลยค่ะ ในช่วงเทศกาลแห่งดาวนะคะ เดือนธันวาคม เทศกาลคริสต์มาสก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาที่จังหวัดสกลนคร โดยเฉพาะมาที่นี่บ้านท่าแร่ค่ะ วันนี้มาอยู่กับท่านนายกเทศมนตรีตำบลท่าแร่นะคะ ท่านนายกพงศักดิ์ศรีวรกุล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่ให้เราได้มีโอกาสมาเยือน แล้วก็ได้มาเห็นตึกสวยงามมากเลย ที่นี่ตรงนี้เรียกว่าเป็นจุดเช็คอินของบ้านท่าแร่ที่สำคัญเลยนะคะเนี่ย
จะเป็นจุดศูนย์กลางเลย
เป็นจุดศูนย์กลางเลยเนาะเรามีอะไรที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้บ้างคะ
ที่นี่นะฮะจะเป็นแหล่งของ คนที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกนะครับร้อยถ้าเทียบได้คือร้อยทั้งร้อย นอกจากว่าจะมาเป็นสะใภ้เป็นเขยเท่านั้นนอกนั้นเป็นคนพื้นเพที่ท่าแร่ทั้งหมดเลย
นับถือศาสนาคริสต์
137 ปีที่แล้ว
อ๋อค่ะ จะเห็นได้ว่าช่วงนี้บ้านแต่ละหลังจะมีการประดับตกแต่งเพื่อให้เข้าสู่ช่วงของเทศกาลคริสต์มาสด้วย
ใช่ครับเราทำกันมาหลายปีแล้วนะฮะแล้วก็เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเป็นพิเศษก็คือ คุณพ่อสุรศักดิ์พงษ์พิษที่เป็นเจ้าอาวาสวัดอัครเทวดามีคาเอลท่าแร่เขาทำเป็นโครงการดาวล้านดวง
ดาวล้านดวง
เพราะฉะนั้นท่าแร่ก็จะตื่นเต้นมากแล้วทุกหมู่บ้านทุกเรือนทุกหลังคาเรือนนี่ก็จะประดับไปด้วยดาวทั้งหมดเลย
เนี่ยค่ะอย่างบ้านหลังนี้อันนี้
เป็นระเบียงดาว
เป็นระเบียงดาวเนาะแล้วก็มี หลักกิโลเมตรให้คนได้มาถ่ายรูปเช็คอินสวยงามเนี่ยมีชิงช้าน่าสนใจดีค่ะแล้วตึกหลังต่างๆเหล่านี้ล่ะคะทางเทศบาลตำบลท่าแร่ร่วมกับทางภาคเอกชนเนี่ยบูรณะดูแลยังไงคะ
ก็ลำบากนิดหนึ่งเป็นปัญหานิดหนึ่งคือหมายความว่าใช่ฮะตึกนี่เป็นตึกของเป็นส่วนบุคคลนะครับผม แต่ว่าเทศบาลก็ขอดูแลในส่วนที่เราสามารถที่จะดูแลได้ก็คือตรงบริเวณด้านนอก นี่เราก็สามารถต้องขออนุญาตก่อนที่จะมีการบูรณะเขาให้เจ้าของบ้านเขาอนุญาตเราก็โอเคเราก็แสดงเราก็ชี้แจงเพื่อทำความเข้าใจว่าโอเคนะบ้านเราเป็นบ้านโบราณบ้านเราเป็นบ้านเก่าแก่137 ปีที่แล้วเพราะฉะนั้นก็เป็นตึกที่มีสไตล์ฝรั่งเศสอะไรพวกนี้สไตล์ฝรั่งเศสบวกกับเวียดนามเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นตึกโบราณที่ หายากมากนะฮะในแถบภาคอีสานของเราตรงนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะมี
อย่างตึกที่เราเห็นเนี่ยค่ะ
ใช่ใช่อันนี้ก็
สร้างปีวอก
ล่าปีวอก
พ.ศ. 2400
35ครับ
โอ้โห
35
เกือบ30 ปีแล้วนะคะเนี่ย
ฮะร้อยกว่าแล้วครับผม
อ๋อ 2400ใช่ใช่ร้อยกว่าปีร้อยกว่าปีแล้ว
ครับ
ตึกหลังแบบนี้ค่ะเวลานักท่องเที่ยวมาถ่ายภาพเสน่ห์มันอยู่ที่ตรงไหนคะท่านนายกคะ
อ๋อเสน่ห์ก็คือความเก่าของตึกนะฮะแต่ว่าความเก่าแล้วก็ความแข็งแรงของตึกนะฮะเพราะว่าตัวอาคารตัวโครงสร้างเนี่ย จะเป็น ศิลาแลงแล้วก็จะเป็นทรายสมัยก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ส่วนมากส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นก็นายช่างก็เป็นนายช่างจากเวียดนามนะครับ
ค่ะ
จะเป็นคนเวียดนามเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีความสามารถเป็นพิเศษในการที่จะสร้างตึกแล้วก็พวกไม้ต่างๆสมัยก่อนมันเป็นไม้ที่แข็งไม้เนื้อแข็งเพราะฉะนั้นจะรูปร่างทรงมันจะแข็งแรงมากเพราะฉะนั้นอยู่ได้เป็นร้อยปี
ก็เหมือนกับตึกที่เรามาเห็นนะอยู่ได้เป็นร้อยปีจริงๆแล้วที่สำคัญนะคะเมื่อสักครู่ท่านนายกบอกว่าบริเวณด้านในเนี่ยเป็นเจ้าของตึกแต่บริเวณด้านนอกที่ทางเทศบาลตำบลท่าแร่มาบูรณะเนี่ยเพื่อให้เกิดความสวยงามและน่าสนใจมีจุดที่ให้นักท่องเที่ยวได้ไปถ่ายรูปก็คือมีการเขียนสีบนผนังด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันไหมคะค่ะไปกันเลยค่ะ เห็นภาพเขียนผนังสวยๆแบบนี้ค่ะท่านนายกคะเรามีแนวคิดยังไงคะถึงอยากจะให้มีภาพแบบนี้แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายภาพกันนะคะ
ครับผมก็เป็นการส่งเสริมแล้วก็เป็นการแสดงถึงวิถีชีวิตของชุมชนท่าแร่
นี่
นี่ครับมาจากเชื้อสาย
มาจากเวียดนามใช่ไหมคะ
มาจาก
มีหมวกแบบนี้จำได้เลยใช่ไหมคะ
มีกรุ๊ปด้วยครับผม เพราะฉะนั้นก็เป็นวิถีชีวิตของชาวท่าแร่ทั้งหมด
มีดาว
มีดาว
แล้วก็มีบ้านมีบ้านทรงโบราณ
ครับ นี่บ้านทรงโบราณครับผมบ้าน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านที่ทำด้วยอย่างที่ว่านี้ที่เห็นนี่กับเป็นบ้านที่ทำด้วยไม้ทั้งหมดเลย
เพิ่งทำหรือเปล่าคะเนี่ยยังดูใหม่ๆอยู่เลย
จะเป็นโครงการเมื่อต้นปีก็ประมาณ2564 ที่ผ่านมาครับ
นักท่องเที่ยวมาเห็นแล้วเป็นไงคะ
ก็ชื่นชมก็บอกว่ามันก็เป็นวิถีชีวิตที่ความเป็นอยู่ของชาวท่าแร่เมื่อ137 ปีที่แล้ว ครับ
ไม่ใช่เฉพาะแต่บริเวณกำแพงตรงนี้เท่านั้นนะคะอยู่ด้านหลังรอบนอกเยอะ
ใช่ ก็แสดงถึง อาชีพนะฮะที่ชาวท่าแร่เนี่ย ตรงด้านหลังนะครับผมจะได้เห็น
เดี๋ยวจะให้ท่านนายกได้เล่าให้ฟังในช่วงของเทศกาลแห่ดาวด้วยเนาะ
ได้ครับผมได้ครับ
ท่านนายกพงศักดิ์คะในช่วงเดือนธันวาคมก็คือช่วงเดือนนี้แหละ
ใช่ครับ
เทศกาลแห่ดาวเทศกาลที่ชาว
ครับผมคริสต์มาส ครับผม
คริสตจักรเขาต้องการที่จะมารวมตัวกันอยู่ที่ท่าแร่
ครับ ครับ
เราได้เตรียมงานและวางแผนเอาไว้ยังไงบ้างคะ
อ๋อครับผมก็ทุกปีที่ผ่านมานะครับ ในช่วงนี้ช่วงระหว่างวันที่ 21 ถึง 25 ธันวาคมของทุกปีเนี่ย
ค่ะ
ปีนี้ก็เป็นปีพิเศษเลยเพราะว่าคริสต์มาสนี่ก็ถือว่าเป็นการบังเกิดมาของพระเยซูคริสต์เจ้าในโลกนี้เพื่อไถ่
อืมค่ะ
บาปของมวลมนุษยโลกเพราะฉะนั้นเราก็ทุกปี
ไถ่บาปให้กับมนุษย์
มิสสังท่าแร่หนองแสงเองวัดโบสถ์อัครเทวดามีคาเอลท่าแร่เองและของเรานี่เป็นพิเศษเลย
ค่ะ
นะครับที่ชุมชนท่าแร่เนี่ย จะเป็นพิเศษกว่าทุกๆพื้นที่เพราะเราจะมีเทศกาลแห่ดาวคริสต์มาสและปีนี้เป็นพิเศษด้วยนอกจากจะมีแห่ดาวที่เป็นดาวประดับรถขบวน
ใช่ ที่เราเคยเห็นกันจนชินตาแล้วเนี่ย
เป็น 20 แต่ก่อนทุกปีทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยปีนี้เราจะมีแห่ดาวทางน้ำด้วยเพิ่มพิเศษขึ้นมาอีกที
ค่ะ จะเหมือนไหลเรือไฟไหมคะ
ลักษณะคล้ายกันลักษณะคล้ายกันนะครับเราก็จะมีแพใหญ่ๆแพใหญ่ๆแล้วก็ดาว ใหญ่มากแล้วก็จะเป็นการลากจากฝั่งนะฮะจากดอนเกินไปสู่ท่าเรือที่เราจัดประกอบพิธี
ค่ะ
ยาวความยาวประมาณ500 เมตรปีนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็จะถือว่าเป็นการที่เราทำให้มีความคิดนี้เริ่มสร้างสรรค์เป็นประวัติศาสตร์นะครับที่แห่ดาวทางน้ำ
วันไหนคะที่จะมีแห่ดาวทางน้ำ
แห่ดาวทางน้ำนี่เป็นวันที่ 22 ตอนเย็นเริ่มตั้งแต่ 18 นาฬิกาเป็นต้นไป
ที่หนองหานตรงนี้เนี่ยใช่ไหม
แล้วที่หนองหานตรงนี้นะครับผม
อ๋อ
ครับ
งั้นก็แสดงว่าปีนี้เนี่ยความพิเศษและไฮไลท์เนี่ยนอกจากจะในวันที่เท่าไหร่นะคะเริ่มงาน 22 22นี่คือแห่ดาวทางน้ำ
22ครับผม
23 แห่ดาวบนบก
23 ก็เป็นเทวดาบนบก
โอ้โหแล้วก็วันที่
ครับผม
24 ก็เป็น
24 ก็เป็นวัจนพิธีกรรมทางศาสนา
แห่ดาวมือถือ
และดาวมือถือด้วยใช่ครับผมใช่
เราเรียกกันว่าเป็นดาวมือถือค่ะ กิจกรรมแบบนี้ค่ะการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนเป็นยังไงคะ
โอ้ตื่นเต้นมากแล้วก็ให้ความร่วมมืออย่างดียิ่งนะครับ
ค่ะ
เฉพาะคนในชุมชนนี่ทั่วเพราะเราก็บอกแล้วว่าเป็นคริสตศาสนาและเป็นศาสนิกชนทั้งหมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นการที่กระตุ้นเลยนะฮะ วิถีชีวิตชุมชนมีความกระตือรือร้นในการที่จะทำอะไรต่างๆแม้แต่ประดับดาวทำอะไรต่างๆที่บ้านทุกครัวเรือน
เตรียมพร้อมรับนักท่องเที่ยวเต็มที่
เตรียมพร้อมรับ แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดก็คือ ทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศนะฮะสนใจ ไม่ใช่แต่ในจังหวัดสกลนครต่างจังหวัดแล้วก็ทั่วประเทศเลยก็มาเพื่อที่จะมาดูความอลังการของการแห่ดาวของเราที่นี่เพราะว่าไม่มีที่ไหนเลย
ค่ะ
ในมิสซังต่างๆของประเทศไทยที่เป็นมิสซังโรมันคาทอลิก
ต้องมารวมกันที่สกลนคร
ไม่มีมีที่นี่ที่เดียวก็คือที่สกลนครที่เดียวครับผม
ค่ะ คนมาเยอะๆอย่างนี้มาตรการป้องกันโควิด -19 เราเตรียมความพร้อมไว้ยังไงคะ
เราเตรียมความพร้อมอย่างมากเลยเพราะเราต้องผ่านการตรวจแล้วก็การสัมภาษณ์แล้วก็ไปเสนอจังหวัดเนี่ยนะต้องต่อกับคณะกรรมการ
โรคติดต่อ
ควบคุมโรคติดต่อจังหวัดเนี่ย ได้ พาให้คณะของเราได้ไปสอบถามข้อมูลอะไรต่างๆ เราเตรียมการไว้พร้อมหมดทุกอย่าง
ต้องฉีดวัคซีนด้วยใช่ไหม
ใช่ต้องฉีดวัคซีนด้วยนะฮะผู้ที่จะมาร่วมงานจากต่างจังหวัดนี่ต้องวัคซีนอย่างน้อย2 เข็ม
ค่ะ
ครับผม
ก็ต้องนำมาแสดงเนาะมันจะได้เป็นการป้องกันร่วมกันค่ะสุดท้ายค่ะท่านนายกฝากเชิญชวนหน่อยค่ะ จะมาเที่ยวเทศกาลแห่ดาวได้ยังไงบ้าง
ครับเชิญครับผม ท่านสามารถที่จะมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางอากาศก็คือเครื่อง ของเรามีสนามบินที่จังหวัดสกลนครอยู่นะครับ ก็มี3เที่ยวเช้าบ่ายเย็น เพราะฉะนั้นก็ทางรถก็สะดวกเพราะว่าทางสี่เลนตลอดนะครับเพราะฉะนั้นก็กราบเรียนเชิญ ปีนี้เป็นปีพิเศษนะครับ อย่างน้อยๆก็มีแห่ดาวทางน้ำท่านจะได้เห็นสุดยอดเลยนะครับ เพราะว่าพวกเราเทศบาลตำบลท่าแร่ร่วมกับวัดอัครเทวดามีคาแอลและก็ชุมชนทั้งหมดร่วมใจกันที่จะดำเนินการเรื่องนี้ให้ยิ่งใหญ่มโหฬารและก็อลังการเพื่อชาวพี่น้องชาว ท่าแร่และก็พี่น้องในจังหวัดสกลนคร และพี่น้องต่างจังหวัดสกลนคร และก็นานาชาติด้วย
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณท่านนายกพงศักดิ์มากค่ะ
ขอบพระคุณมากครับผม ครับ
อันยอง แผนกล้องค่ะ
ฝ้าย
เอาบีมฝ้ายที่นี่ที่ไหนกันน่ะ ก็บ้านโบราณบ้านท่าแร่ไง เราเคยเห็นในโซเชียลนะ ที่เขาชอบลงกันในเพจอ่ะ
ใช่สวยมากเลย
แล้วข้อมูลมันเป็นยังมายังไงอ่ะ เรายังไม่รู้กันเลยอ่ะ
เอ้าพี่กุ๊กไก่ไง พี่กุ๊กไก่ก็มากับเรา
ถ้างั้นเราไปหาพี่กุ๊กไก่กันไหมเพราะว่าพี่กุ๊กไก่อะกำลังคุยกับ
เขาดูแลตึกอยู่
โอ้ใช่ใช่งั้นก็ไปกันเลยเถอะ
แล้วตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ภายในบริเวณด้านหน้าของคฤหาสน์อุดมเดชวัฒน์ซึ่งเป็นคฤหาสน์ที่เป็นฉากในการถ่ายภาพสวยๆของนักท่องเที่ยวหลายคนที่เดินทางมาที่บ้านท่าแร่แห่งนี้นะคะ มาอยู่กับอาจารย์สมฤทธิ์กายราช ซึ่งเป็นผู้ดูแลคฤหาสน์หลังนี้ สวัสดีอาจารย์สมฤทธิ์ค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ ที่ให้เราได้มีโอกาสมาพูดคุยมาถ่ายทำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของตึกโบราณ ตึกนี่ชื่อเต็มๆว่าไงนะคะ
คฤหาสน์อุดมเดชวัฒน์
เป็นของใครคะอาจารย์
เป็นของปัจจุบันนี้เป็นของ คุณยาย รถศรีสกลทวัฒน์ แต่ว่าท่านเสียชีวิตเมื่อ2 ปีก่อน ตอนนี้ท่านได้มอบหมายให้ กับลูกชายท่าน คือเป็นข้าราชการบำนาญกรมชลประทาน นายช่างประดิษฐ์สกลทวัฒน์ ครับเป็นผู้รับมรดก ครับ
ค่ะ
แล้วท่านให้ผม มาดูแลแทนท่าน
ตลอดในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเห็นมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายภาพตึกแห่งนี้ สวยๆมากเลยค่ะเราได้มีการเปิดให้เข้าไปชมด้านในบ้างไหมคะ
ช่วงแรกๆเราเปิดแต่ช่วงนี้เราไม่ได้เปิด เพราะว่าหนึ่ง สภาพมันก็ทรุดโทรม ไม่ค่อยปลอดภัยเพราะ ปกติแล้วถ้าเราเปิดเราต้องมีค่าใช้จ่ายหลายอย่าง หนึ่งจ้างคนมาทำความสะอาด แล้วก็ เวลาเราเปิดเนี่ย เปิด พอเราเปิดมีคนสัก 4-5 คนเข้ามา คนที่มาไม่รู้เรื่องก็กรูเข้าไปแบบนี้
อาจจะทำลายความสวยงามที่มีอยู่ก็ได้เนาะ
ใช่ครับ
อยากให้อาจารย์สมฤทธิ์ได้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่า ความสำคัญของตึกนี้ที่กลายมาเป็นสิ่งสวยงาม และจนเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของบ้านท่าแร่เป็นยังไงคะ
ก็ อาคารหลังนี้มันเป็นแบบอาคารที่ไม่เหมือนกับอาคารทั่วๆไป ซึ่งมีในประเทศไทย
ค่ะ
ก็ที่นครพนมก็มี ที่หนองคายก็มีบ้าง แล้วก็ที่ภูเก็ตมันเป็นอีกแบบหนึ่งอันนั้น
เป็นเหมือนกับศิลปะของฝรั่งเศสไหมคะ
ใช่ ที่ของภูเก็ตมันเป็นของโปรตุเกส
โปรตุเกส
ครับแต่ที่ภาคอีสานที่นครพนมเป็นคล้ายๆ French Colonial ผสมกับเวียดนาม
อ๋อแล้วอันนี้ก็เหมือนกันไหม
ใช่ครับเพราะว่านายช่างก็เป็นชาวเวียดนามที่มาสร้าง
ค่ะอายุมากแล้วตึกนี้ยังคงสภาพอยู่ได้อย่างสวยงามวัสดุที่ใช้สมัยโบราณนี่เขา หาได้ยากไหมคะ
วัสดุมันก็ไม่ยาก คือหนึ่งเราใช้ทราย แล้วก็ปูนขาวปูนขาวที่ แต่ก่อนผู้เฒ่าผู้แก่เขาจะเคี้ยวหมากกินหมากนะครับเขาเอามาผสมกับน้ำ ผสมกับน้ำมันก็เหนียวแล้วก็เอาทรายผสมแล้วเขาบอกว่ามียางไม้ด้วยเขาบอกว่ายางไม้บงมาต้มแล้วก็ผสมแล้วก็มาฉาบ อิฐนี้ก็ใช้อิฐพื้นบ้านเผา ครับ
เมื่อก่อนสภาพตึกของที่นี่เนี่ยคือเป็นอาคารที่เป็นที่พักอาศัยของเจ้าของใช่ไหมคะ
เป็นอาคารที่พักอาศัยและเป็นอาคารพาณิชย์ด้วย
อ๋อจำหน่ายอะไรคะ
จำหน่ายคือเบื้องต้นเนี่ยคุณตาทวดเนาะ นายคำสิงห์อุดมเดชซึ่งเป็น เจ้าของตึกหลังนี้เริ่มต้น ท่าน เป็น ชาวเวียดนามที่อพยพ คือท่านเกิดที่เมืองไทยแต่พ่อแม่ท่านชื่อ ขุนหมื่นเดช ครับแล้วก็ ภรรยาท่านชื่อ ยายบิ้ง ก็กำเนิด ลูกคือคุณตาคำสิงห์คุณตาคำสิงห์นี่อพยพมากับ คุณพ่อเกรโกซาเวียและครูทันที่อพยพ จากสกลนครมาฝั่งไทยแร่เมื่อ137 ปีก่อนนะครับ ท่านมีพี่น้องพ่อแม่แล้วก็มีพี่น้องอีกประมาณ5 คน ก็คนโตก็นายคำสอนจะเห็นบ้านทรงนี้
อยู่ฝั่ง
เลยโบสถ์ไปนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูกัน
ครับและหลังนี้คือนายคำสิงห์อันนั้นคำสอนอันนี้คำสิงห์และมีคำมีก็เป็นบ้านไม้อยู่ฝั่งนู้นรื้อไปแล้ว
อีกเนาะ
แล้วก็ คนสุดท้ายคือนายคำล่าคือเป็น คุณพ่อของอาจารย์ อาจารย์ ลำไพวันครับอุดมเดชซึ่งเป็นเจ้าของร้านมิลลิมาร์ทตรงนั้นนะครับ
จากที่เราเป็นผู้ดูแลจนมาถึงณวันนี้กลายเป็นต้องดูแลเรื่องของนักท่องเที่ยวด้วย ความภาคภูมิใจเป็นยังไงบ้างคะแล้วอยากให้นักท่องเที่ยวได้มาร่วมภาคภูมิใจอะไรกับเราบ้าง
ก็ภูมิใจที่เห็นใครๆมาก็ดีใจเขาบอกว่าถ่ายภาพแล้วโอ้เหมือนกับอยู่อิตาลี
อยู่ต่างประเทศ
อยู่ต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
หลายคนก็ ลงใน Facebook แม่นมานี่อยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่ยุโรปอยู่อิตาลีหรือโปรตุเกสอย่างนี้นะครับ เราก็ภูมิใจนะครับ ขอเรียนเชิญ นักท่องเที่ยว ทุกๆคนนะครับจากทั่วประเทศไทยนะครับ ซึ่งที่จริงแล้วหลายคนก็รู้จัก ผ่าน โซเชียลมีเดียอย่าง Facebook หรือ Line ฉะนั้นก็ ทาง คฤหาสน์อุดมเดชวัดในฐานะที่ผมเป็นผู้ดูแลก็ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ
คฤหาสน์ที่เรียกกันว่าอุดมเดชวัดก็ยังคงเป็นเสน่ห์ที่สร้างความประทับใจ รอต้อนรับนักท่องเที่ยวให้ได้มาเยือนดินแดนแห่งดาวที่นี่ที่บ้านท่าแร่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ร้านอะไรคะเนี่ย
ร้านระเบียงดาวท่าแร่ครับ
ระเบียงดาวท่าแร่ชื่อก็บ่งบอกอยู่แล้วเนาะเราในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการค่ะ ในช่วงของที่ไม่ใช่เทศกาลมีนักท่องเที่ยวมาเยอะบ้างไหมคะที่นี่
ในช่วงที่ไม่ใช่เทศกาลก็จะมีประปรายครับ อาจจะไม่ได้แบบเยอะมาก แต่ในช่วงเทศกาล แห่ดาวเดือนธันวาก็จะแบบมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะมากเลย
เราได้เตรียมอะไรเป็นพิเศษเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวในเทศกาลคริสต์มาสบ้างไหมคะ
ในส่วนของร้านเราจะมีเมนูสเต็กพาสต้าแล้วก็อาหารไทยเอาไว้แบบบริการลูกค้าโดยทั่วไปอยู่แล้ว แต่ในช่วงวันที่เป็น special ก็คือวันในคืนแห่ดาว เราจะมีเมนูไก่งวง เมนูสเต็กมีเมนูซี่โครงซึ่งเราก็จะแบบให้ลูกค้าได้ pre-order เพื่อจะแบบทางร้านเราจะได้จัดเตรียมไว้ให้เป็นเมนู special
อย่างช่วงของช่วงนี้มันเป็นสถานการณ์โควิด -19 ค่ะ เราได้เตรียมรับมือกับมันยังไงบ้าง
ทางร้านมีการใส่แมสล้างมือแล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ไว้ให้ลูกค้าได้บริการครับ
ค่ะงั้นอยากให้เชิญชวนนักท่องเที่ยวเลยค่ะ
ก็เรียนเชิญนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะจากภาคไหนก็อยากให้เข้ามาชมประเพณีของจังหวัดสกลนครของเรานะครับ คือเป็นประเพณีที่มีมานานแล้ว แล้วก็มีความสวยงาม อยากให้ทุกคนมาลองได้ชมได้เที่ยวกันครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ตึกที่เราเห็นเนี่ยนะคะก็เป็นตึกสร้างเมื่อปีวอกเมื่อปีพุทธศักราช 2435 เนี่ยมากกว่า 100 ปีทีเดียวนะคะ บรรยากาศและก็เสน่ห์ที่บริเวณบ้านท่าแร่ในช่วงของเทศกาลแห่ดาว เทศกาลคริสต์มาสของคริสตจักรของคริสตชนนะคะ จะเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดใจให้นักท่องเที่ยวได้เดินทางมาสัมผัส ถ้าเป็นช่วงของเทศกาลก็มาได้นะคะ ในช่วงปีนี้วันที่ 22 จนถึงวันที่ 24 ธันวาคม แต่ถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลแห่ดาวมาได้ตลอดทั้งปี มีตึกสวยๆ มีภาพสวยๆ มีบรรยากาศดีๆ มีดาวให้ชม ที่นี่เป็นดินแดนแห่งดาวที่สามารถสร้างความสุขให้กับนักท่องเที่ยวได้แน่นอนค่ะ วันนี้เวลาของรายการหมดแล้วนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม กลับมาติดตามรายการประชาสัมพันธ์จังหวัดสกลนครบอกกล่าวได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ดินแดนแห่งดาว